สวัสดีครับ เอ ไอ เอส Play นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพหรือว่าไทยลีกสองครับเป็นเกมระหว่างสมุทรปราการซิตี้นะครับต้อนรับการมาเยือนของตราด เอฟ ซี ครับในส่วนของผู้บรรยายอยู่กับผมชูศักดิ์วงทองดีและคุณสุภเลิกษ์ศรีทองเขียวนะครับรับหน้าที่บรรยายเกมของคู่นี้ครับ เอาครับออกสตาร์ทเกมนะครับตราดทีมเยือนเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับมาในชุดสีแดงนะครับบุกจากซ้ายไปขวา พรพิชา พลิกขยับเข้ากรอบเขตโทษแหมเจอผู้เล่นของสมุทรปราการไล่ตามตื้ออยู่ครับยังเก็บบอลไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับจ่าฝูง ไหลเข้ามาให้กับตาอัวยอกหลบลูกนี้โอ้โหล้มลงไปในเขตโทษและผู้ตัดสินครับ ยังไงเป่าจุดโทษให้กับตราดครับ โอ้โหเริ่มเกมมาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับ
โอ้โหตราดบุกเข้าใส่ในช่วงต้นเกมนะครับแล้วก็มาได้จังหวะจุดโทษครับจังหวะบุกเข้ามาครับ ซาอัวโดนเสียบสกัดโอ้โหดูภาพมุมนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับจังหวะที่บากาดิอาวาล่าผู้เสียบสกัด
แหมเรียกสมาธินะครับ ค่อยๆขยับเข้ามายิงจังหวะนี้ก็เป็นประตูขึ้นนำให้กับตราดครับ จากจุดโทษของตาอัวเฟอร์ไนล่าครับ
ประตูที่สิบห้าของเขาในฤดูกาลนี้ครับขึ้นไปเท่ากับบาดาอาลีแล้วนะครับกองหน้าของกระบี่นะครับ เป็นรองดาวซันโวดูอีกทีครับ ยิงอย่างมั่นใจครับ ซัดด้วยขวา วันแรงแล้วก็สูงครับสุปัญญาที่ทัพพิชาจะเซฟไปได้ครับ พุ่งไปถูกทางนะครับแต่ด้วยความเร็วและก็แรงของลูกบอลเนี่ยทำให้บอลตุงตะข่าย หนึ่งศูนย์ ครับเพียงแค่นาทีแรกของเกมเท่านั้นครับ
ตาอัวหล้มลงไปครับแหมลุกขึ้นมาเร็วจริงๆดึงหลอกแล้วเปิดเข้ามาตรงกลางได้ของลูกนี้โอ้โหเซฟได้เฉยเลยครับทางพิชาจังหวะมองของเอสซับ จะมีจุดเปลี่ยนหรือไม่ครับในช่วงครึ่งแรก รัชตะ แทงทะลุมาที่โชชิโมจิย้อนหลังมาแล้วได้ยิงจังหวะนี้โอ้โห ต้องชมความยอดเยี่ยมของสุภวัฒน์เลยครับปัดทิ้งออกไปได้
ยิงได้รุนแรงแล้วก็ค่อนข้างที่จะคมเลยนะครับแต่ที่ไม่พลาดก็คือสุภวัฒน์
เปิดเข้ามาลูกนี้โป่งแล้วยังไงได้ประตูครับโอ้โห เป็นประตูตีเสมอ เนี่ยครับจากกิติไกรกับตันทีมนะครับไล่มาแล้วครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสมุทรปราการซิตี้
ถือว่ากลับมาได้เร็วครับดูอีกทีครับลูกเตะมุมครับรัชตะงัดไปที่เสาไกลครับแล้วก็ได้เทคตัวมงดีด้วยครับมงกดลงพื้นครับ ถอยหลังมงก็จริงครับแต่ว่าการมงและก็ทิศทางนี่เหลือรายครับ สุภวัฒน์พยายามที่จะปัดแล้วครับแต่ว่า ปัดไม่ออกครับนี่ครับกดลงพื้นกิติไกรพุ่งสุดตัวเลยครับบอลตุงตะข่ายเข้าไปทั้งใบครับประตูที่สามของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับเล่นเป็นกองหน้าคู่ก็จริงครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็อยู่เล่นเป็นหลังลายคล้ายๆผู้เล่นหมายเลขสิบ
อ้าวแล้วตอนนี้มีโอกาสได้ยิงก็แหมยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูของตราดนะครับ ธีรพงศ์ ให้ขึ้นหน้ามาได้แม่นด้วยครับบอลมาอยู่ที่วาลโดโซเลสและแทงต่อออกมาเลยครับทางด้านข้าง โมฮัมเหม็ดเอสามเอสสามเปิดเข้ามาแล้วได้ของลูกนี้ครับโอ้โห เอาจนได้ครับวาลโดโซเลสครับมงประตูที่สองให้กับตราด เอฟ ซี ได้สำเร็จครับ
จังหวะเติมเกมทางฝั่งขวาอีกแล้วครับดีดมาเอสซามมองแล้วครับ เห็นเพื่อนขยับแล้วก็หยอดลึกไปเสาไกลครับเลยทางตาอัวไปแล้วครับแต่ว่าทางวอโดโซเลสสอดมาจากด้านหลังครับโขกเต็มๆเลยครับตรงตะข่ายครับโอ้โห นี่ครับลอยมาทั้งตัวครับแล้วก็โขกเป็นประตูที่สิบของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับ นี่ครับทันยานมาแนวรับของสมุทรปราการก็ยังไม่ทันระวังอะครับ
พงศกร แหมเข้าบอลได้ดีครับเนี่ยครับเอสอาร์ถึงบอลก่อนแล้วให้มาที่ตาอัว ตาอัวเห็นสราวุธขยับแล้วครับเนี่ยครับสราวุธเปิดเข้ามาก็ยังไปติดครับ โอ้โหแต่ดูแล้วเจตนาน่าจะยิงยัดเองเลยนะครับ โอ้ถ้ามาได้ประตูที่สามใน ช่วงท้ายครึ่งแรกนี่งานง่ายและบองลูกนี้ได้หรือไม่ยังไม่ได้ครับโอ้โห บอลมันยังไปตรงตัวของทัพพิชานะครับ ของบอลแล้วครับตาด เอสอาร์ ปาดเปรียวจริงๆครับเนี่ยครับนักเตะชาวอียิปต์ครับ วาลโดให้มาที่ตาอัว ตาอัวคืนกลับไปวาลโดได้โขกลูกนี้แล้วก็ได้ประตูที่สามครับในช่วงทดเจ็บก่อนจบครึ่งแรกครับตราด เอฟ ซี ทิ้งห่างไปไกลแล้วครับจากวาลโดโซเลส
ประสานงานกันแล้วก็ แท็กทีมกันเต้นหน่อยครับ ต้องชมตั้งแต่โมเมนต์เอสสามนี่ครับโชว์ลีลา ฝากบอลไว้ครับแล้วก็ตาวัวงัดมาที่จุดนัดพบครับ หาพื้นที่ได้ดีมากเลยนะครับสำหรับทางวอลโดวิ่งตามบอลมาแล้วก็สะบัดบอลจังหวะดีครับตรงตะข่ายเลย
ดูแล้วผู้เล่นของสมุทรปราการมีปัญหาในเรื่องการตามประกบการเคลื่อนที่ของผู้เล่นตราดนะครับนี่ครับประกบวอลโดไม่อยู่ครับสองประตูที่เสียไปนี่เสียจากลูกโหม่งทั้งนั้นเลยนะครับ ต้องการประตูที่สองก่อนนะครับเพื่อที่หาจุดเปลี่ยนของเกมบอลอยู่ตรงกลางสนามครับแม่พยายามจะพลิกหนีครับพลอยปีชา ผู้ตัดสินให้ฟาวล์และยกขึ้นมาเร็วเลยครับตราดบอลมาอยู่ที่ตาอัวเฟเรล่าลุยเข้าไปในกรอบเขตโทษและชิปคามือสาประตูแล้วก็ได้ประตูที่สี่ครับโอ้โหถือว่าเด็ดขาดจริงๆครับประตูนี้เดี๋ยวต้องดูว่าได้จากใครครับเป็นทาง เอส สาม หรือเปล่า
ตราดมาได้ประตูที่สี่ครับ นี่ครับจังหวะจ่ายมาเหมือนจะ จับบอลไม่โดนเลยครับแต่จังหวะแก้ไขของตาอัวเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ นี่ครับเหมือนจะเลยไปแล้วครับแต่ว่ายังเกี่ยวบอลกลับมาเล่นได้แล้วก็ยก ข้ามหัว ทิตาทัศพิชาครับก่อนที่จะเป็นเอสสามครับวิ่งเข้ามาหม่งแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ
ราชตาครับแทงมาตรงกลางเก็บบอลจังหวะสองแล้วยกมาให้กับโชชิโมจิยิงประตูที่สองครับไล่มาเป็นสองประตูต่อสี่ครับสมุทรปราการแล้วเจ็บด้วยนะครับเจ้าตัว
สมุทรปราการซิตี้ไล่มาเป็นสองประตูต่อสี่ครับจังหวะยกของรัชตาครับหลุดมาหมดเลยครับพื้นที่ หลังลายดีว่างๆเลยครับโชว์แม้ว่าอายุจะสามสิบเจ็ดแต่จังหวะเข้าถึงบอลเนี่ยจมูกไวมากครับแล้วก็ ถึงก่อนที่สุภวัฒน์จะออกมาตัดบอลครับจิ้มบอลตุงตะข่ายไปเลยครับดูจังหวะเข้าปะทะกันแล้วหวาดเสียวครับ
ฟรีคิกของพรปีชาโยนโค้งเข้ามาไปติดหัวของเดียวาร่าสราวุธยิงไกลเลยครับโอ้โห แหม่ค่อนข้างไกลครับ
ยิงนี่มันเท้าเหลือเกินครับเมื่อสักครู่ครับ บอลเหมือนจะไกลครับแต่ลูกยิงของสลาวุธนี่มันเต็มข้อแล้วก็มีจังหวะโค้งๆมีสายนิดนึงเนี่ยครับ
โอ้แต่บอลมันไม่ขึ้นหน้าเลยครับการ ให้มายศกรเก็บบอลไม่ได้ครับ เท้าซ้ายของตบกลับมาโชชิพิจิได้ยิงลูกนี้ก็ยังไปตรงตัวของสุภวัฒน์นะครับ คืนกลับไปที่กิติไกร เห็นเพื่อนขยับให้มาตรงกลางแล้วยศกร ล็อกเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ไล่มาแล้วครับตอนนี้เป็นสามประตูต่อสี่ครับสมุทรปราการจากยศกรบูรพา
อ่าครับอะไรมันก็ไม่แน่แล้วครับโอ้โห ประตูที่เจ็ดของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับนำเป็นดาวซันโวของทีมครับ จังหวะ พักอกมาครับ แล้วก็หลอกหา เหลี่ยมเท้าขวาที่ถนัดครับแล้วก็ยิงอย่างเฉียบขาดครับกดไปที่เสาไกลโชว์โหม่งมาให้นี่ครับ ประกบห่างแล้วก็จังหวะโยกดีเหลือเกินครับ หลบอิสริยะมาแล้วก็ยิงหักข้อครับบอลเสียบมุมดิกเลยครับเอาละครับสี่ประตูต่อสามครับตอนนี้
แล้วก็ไม่ทันแล้วครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมเป็นชัยชนะของตราด เอฟ ซี ครับวันนี้ บุกมาเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไปได้ครับสี่ประตูต่อสาม